เหตุการณ์ที่ว่าภาพของการขอขมาแล้วหลายคนก็สงสัยเนี่ยนะว่าเอ้ย คือตอนแรกเราก็สงสัยแหละคนทำข่าวว่า เป็นไปได้ด้วยเหรอว่าอยู่ๆคุณแม่เนี่ยจะมานั่งคู่กับคุณปอคุณโรเบิร์ตแล้วก็กติกเนี่ยนะฮะในการขอขมาหรือตำรวจเป็นคนเซตฉากทั้งหมดคือตอนนี้คนกำลังพุ่งเป้าด้วยความเคารพนะคุณตำรวจว่าตำรวจเนี่ย ทำคดีนี้ ตรงไปตรงมาไหม
อืม
ปรากฏว่าไอ้คำถามเรื่องนี้ก็ถูกถามอีกจนได้ล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางตำรวจเขายืนยันแล้วนะครับว่าตำรวจไม่ได้เป็นคนเซตฉากนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อความเป็นธรรมกับเขาคือพันตำรวจเอกจตุรงค์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องการขอขมาแม่น้องแตงโมคุณปอนะครับคุณผู้ชมฮะแกเป็นคนที่ไปคุยกับคุณแม่น้องเขาคุยโทรศัพท์กันก่อนหน้านี้ตำรวจเพียงแต่มีการอนุญาตให้ใช้สถานที่อีกปมหนึ่งฮะก่อนจะไปปมอื่นจริงไหมที่ปอจ่ายสามล้านให้กับโรงพักเมืองนนท์ปรากฏเรื่องนี้ตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยไปรับเงินตรงจุดนี้
ค่ะ
และที่สำคัญคดีนี้อยากให้ฟังท่าทีนายกรัฐมนตรีหน่อยวันนี้คุณผู้ชมฮะทางด้านคุณธนากรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บอกถึงประโยคที่นายกเองเนี่ยนะฮะ เป็นห่วงเป็นใยในคดีนี้
ค่ะ
รัฐมนตรีเนี่ย ว่ายังไงเก๋
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกอย่างนี้ค่ะได้กำชับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนให้เร่งรัดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมด้วยหลักฐานและกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดเพื่อตอบข้อสงสัยของสังคมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำงานอย่างเต็มที่โปร่งใสตรวจสอบทุกประเด็นที่เป็นไปได้เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่สำคัญฝากบอกด้วยนะคะประชาชนว่าให้ติดตามข่าวอย่างมีสติโดยทุกคนสามารถแสดงความเห็นได้แต่ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่ใช้อารมณ์กับความเห็นส่วนตัวค่ะ
และเจ้าหน้าที่ต้องใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์
อืม ใช่ค่ะ
อยากให้ดูภาพตอนที่ทนายตั้มไปที่อู่เรือหน่อยคุณผู้ชมฮะมันมีมุมน่าสนใจคือเออนี่ก็แปลกนะเห็นทนายตั้มเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆเลยเขารู้จักกับแตงโมแล้วคุณผู้ชมดูภาพภาพหนึ่งนะฮะที่ลูกของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยแกวาดเอาไว้ขอดูภาพหน่อยคือทนายตั้มบอกว่าแกกลับไปบ้านใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
และแกก็ไปเห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวอะของทนายตั้มคุณผู้ชมฮะไปวาดรูปผู้หญิงซึ่งตรงจุดเนี้ยคือก็เลยกำลังคิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นรูปของคุณแตงโม คือเอาจริงตอนแรกเราก็รู้นะทนายตั้มเองเนี่ยนะฮะคือเจ้าตัวเนี่ยคือแค่แสดงความเห็นแต่ก็ยังไม่ได้กระโดดลงมาตรงนี้จนกระทั่งวันนี้ทนายตั้มไปเลยอันเนื่องมาจากเนี่ยโอ้ยดูภาพดิเดี๋ยวเปิดภาพเต็มๆจอหน่อยสิฮะทีมงาน ปรากฏว่ามันมีเส้นที่ทนายตั้มบอกเหมือนลูกเขาเนี่ยกำลังวาดแล้วเหมือนกับมันมีเลือดอะออกจากตาคุณผู้ชมฮะ
ตา
ทนายตั้มก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะหรือลูกกำลังพูดถึงคุณแตงโมทนายตั้มวันนี้แกลงไปที่อู่เรือคุณผู้ชมดูภาพทนายตั้มไปนะฮะปรากฏว่ามันมีมุมที่น่าสนใจทนายตั้มไปดูตรงท้ายเรือ คุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งน่าสนใจ คือตอนแรกตำรวจเขาอ้างว่าเป็นใบพัดถูกไหมคุณผู้ชมดูข้อมูลตรงนี้ชัดๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าฟินหรือว่าหางเสือที่ทนายตั้มคาดการณ์ว่านี่น่าจะเป็นทำให้เกิดบาดแผลคุณผู้ชมดูนะฮะไอ้ใบพัดเนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วตอนแรกไอ้คำว่าฟินเราก็งงมันคืออะไรถูกไหม
อ่า
มันก็คือหางเสือที่เราชี้ลูกศรให้ลักษณะของฟินเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับครีบมันจะอยู่ด้านล่างของใบพัด
เสือ
เดี๋ยวจะขยายใหญ่ๆให้ดูเนี่ยนะครับนี่ อยากให้ฟังเสียงทนายตั้มดูก่อนตอนที่ไปถึงอู่เรือลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะทำไมคิดว่าเป็นหางเสือ
ก็เกิดเอะนะครับแล้วก็สงสัยขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งซึ่งมันต้องมาดูกับตาให้ได้นะครับ ผมว่านะครับเรื่องนี้นะครับผมฟันธงเลยว่าไอ้ใบพัดเรือนะครับที่คาดว่ากันกันตั้งแต่แรกนะครับว่าจะโดนขาของน้องแตงโมมันไม่ใช่ นะครับมันน่าจะเกิดจากอย่างอื่นมากกว่านะครับเพราะถ้าใบพัดเรือโดนเนี่ยแผลมันจะไม่ใช่อย่างนั้นอย่างที่คุณไทยหรือทุกๆคนเนี่ยมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ามันจะต้องเป็นลุยยิ่งกว่านี้แล้วอาจจะต้องโดนมากกว่าหนึ่งนะครับ แผลตรงนั้นนะครับน่าจะเกิดจากฟินตัวล่าง นะครับซึ่งอยู่ใต้ใบพัดไปอีกนะครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างทฤษฎีอย่างที่ผมคิดจริงๆไอ้ฟินตัวล่างซึ่งมันอยู่ใต้ใบพัดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังเรือ นะครับน้ำหนักตัวเราเนี่ยจะชนะความเร็วเรือหรือเปล่าถ้าชนะความเร็วเรือก็มีโอกาสที่จะไปใต้ท้องได้แต่ถ้าเราวิ่งด้วย
นี่ครับเอาล่ะผมจะไปคุยกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเลยนะครับผู้ชมฮะทำไมถึงคิดว่าเป็นหางเสือถ้าผมเรียกแบบนี้เนี่ยนะฮะทนายตั้มพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับทนายตั้มครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพุทธครับ
ครับทนายตั้มเอางี้อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อยเพราะเราฟังกันมาเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นใบพัดจากลักษณะแผลแล้วประกอบกับเจ้าของอู่เนี่ยนะทนายตั้มเขาบอกว่าไอ้ตัวใบพัดเนี่ยถ้ามันหมุนเร็วๆเนี่ยมันเฉือนแล้วเนี่ยมันก็ได้แผลแบบเรียบแต่ทนายตั้มบอกไม่ใช่มันน่าจะเป็นตรงตัวหางเสือเพราะอะไรฮะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นเป็นใบพัดนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่ามันมันหมุนนะครับ แล้วมันโดนโดนเนื้อเนี่ยนะมันน่าจะทำให้เนื้อกระจุยนะครับ
อืม
แล้วน่าจะมีหลายแผลนะครับ
อ๋อ
ซึ่งวันนี้ผมถึงต้องไปดูให้เห็นกับเห็นกับตาว่านอกจากตัวใบพัดที่มันสามารถที่จะทำให้ขาน้อง น้องแตงโมนะครับ เป็นแผลได้ลึกขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีอื่นอีกไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าพอผมไปดูที่เรือนะครับ มันก็เห็นมีอยู่ตัวหนึ่งก็คืออยู่ใต้ใบพัดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ก็เลยถามกับทางเจ้าของอู่นะครับว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาบอกว่าเรียกว่าฟิน ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นไปได้ครับคุณพุทธที่จะเป็นตัวที่เอ่อเฉือนไปที่ขาของน้องแตงโม
อืม
แล้วทำให้ตัดเส้นเลือดใหญ่ แล้วก็ทำให้เลือดไหลเยอะจนน้องแตงโมเนี่ยหมดสติได้นะครับ
เอ๊ะแต่แต่ผมถามนิดนึงเอาแบบคนที่ผมเองก็ไม่ทราบคือลักษณะของคนตกเนี่ยถ้าใบพัดเนี่ยมันจะอยู่ล้ำออกมาตามที่ขึ้นภาพเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะแต่ไอ้ตัวหางเสือเนี่ยมันอยู่ข้างล่างล่างมันต้องยังไงฮะมันเหมือนกับมันต้องม้วนม้วนเข้าไปข้างล่างใต้เรืออย่างเงี้ยเหรอฮะที่ทนายตั้มสงสัย
ใช่ครับ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเป็นตัวฟินจริงๆนะครับ ที่เข้าได้กับกับขาของน้องชมพู่เออน้อง
อ่า น้อง
น้องแตงโมนะครับทีนี้เนี่ย
แตงโมฮะ
คราวนี้เราก็ต้องมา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 ดูกันแล้วครับว่าตรงจุดไหนนะครับที่เป็นจุดตกเพราะว่าถ้าเกิดเป็นด้านหลังเนี่ย
อืม
มันก็คงจะเป็นไปได้ยากที่ว่าจะตกลงไปแล้วตัวจะเข้าไปใต้ใต้เครื่องนะครับแล้วก็ไปโดนกับไอ้ตัวฟินตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวฟินเนี่ยมันน่าจะออกไปทางข้างๆหรือว่า
อืม
ก็ ทางด้านหน้าเรือได้ทั้งสองทางนะครับแล้ววันนี้พอดีผมได้มีโอกาสคุยกับคนที่เป็นเจ้าของเรือแสนแสบ
ครับ
ผมก็ถามเพื่อความรู้นะครับแล้วก็เอาเอาเอ่อเอาภาพเนี่ยให้เขาดูนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ที่เป็นฟินเป็นไปได้มากกว่าใบพัดนะครับแล้วก็
อืมอืม อ่ะ
เขาเพิ่มมาอีกให้ผมอีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าจะตกไปแล้วโดนเรือดูดแล้วนะครับมันก็เป็นไปได้อีกทางหนึ่งก็คือว่าเรือกลับมาทับ
ถ้า ครับ อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เรือกลับมาทับคือถอยหลังเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่การถอยหลังครับหมายถึงว่า
อ่ะ
มีเรือลำไหนก็แล้วแต่ขับไปแล้วแล้ววนกลับมาแล้วก็ทับล่างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ตัวเราเนี่ยอยู่ที่ผิวน้ำแบบนี้นะครับแล้วเรือกลับมามาทับปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนกับไอ้ตัวฟินตัวนี้ได้
อ่าอ่า อ่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นฟินจริงๆหรือหางเสือผมเรียกแบบนี้แล้วกันนะฮะมันจะมีผลสื่ออะไรกับคดีทนายตั้มจะบอกอะไรฮะ
มันจะบอกได้ว่าไม่ได้มีการ ไปฉี่แล้วก็ตกหลังเรือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเราดูตาม
อืมอืม
ความน่าจะเป็นนะครับถ้าเราตกทางหลังเรือจริงๆตัวมันก็ต้องออกห่างจากเรือไปมันไม่มีทางที่จะโดนดูดได้เพราะว่าถ้าโดนดูดต้องออกมาจากทางข้างหน้าของเครื่องซึ่งจะดูดน้ำเนี่ยเข้ามาใต้แล้วก็จะมาผ่านฟินแล้วก็จะไปไปที่ตัวใบพัด
ครับ อืม อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไปข้างๆหรือไม่ต้องข้างหน้า
คือถ้ามันเป็นเป็นลักษณะที่พิสูจน์ตรงนี้ถ้ามันเป็นการไปไปตกตรงข้างๆเรือทนายตั้มกำลังจะบอกว่าอะไรฮะอันนี้อันนี้มันไม่ใช่ตกเองอย่างนั้นหรือเปล่าหรือยังไง
เออเราเรายังวิเคราะห์ไม่ได้ครับคุณพุทธว่าถ้าเกิดว่าไปข้างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุทำไมทุกคนถึงบอกไปทางข้างหลังอันนี้มันก็น่าคิดแล้ว
อืมอืม อืม อืม
อันนี้ว่าผมว่าให้เจ้าที่สืบกันก่อนดีกว่าวันนี้ผมขอแค่ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับว่าเป็นฟินหรือเปล่าถ้าเป็นฟินเราค่อยมาคิดกันต่อ
อืม อ่าถ้าอย่างนั้นผมถามอีกอันหนึ่งอันนี้นักกฎหมายต้องรู้อยู่แล้วมีหลายคนกำลังใส่ว่าวันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อคนบนเรือนี่นะฮะที่ทางหน้าบอกว่าคุณแตงโมไปจับขาคุณแซนแล้วร่วงถ้ามันเป็นประเด็นนี้จริงไหมที่นักกฎหมายกำลังมองว่าแบบนี้อาจจะไม่มีคนผิดเลยเหมือนกับเอาความผิดเนี่ยโยนไปใส่แตงโมว่าก็แตงโมไปฉี่ข้างหลังแล้วแตงโมไปเกาะขาเขาเอง
มันคือแนวทางหนึ่งที่สามารถทนายสามารถใช้สู้ได้ในศาลนะครับว่า
อ่า
เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความประมาทของน้องแตงโมทุกคนบนเรือไม่มีใคร ไม่มีใครประมาทเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นคุณแตงโมเนี่ยน้องแตงโมเนี่ยก็รับรับภัยของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงภัยแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเองนะครับมันคือแนวทางการต่อสู้ถามว่าสู้มีทนายที่สู้แนวนี้ได้นะครับ
อืม อืม อ๋อ แต่มันจะผิดตรงข้ามกับถ้าสมมุติเข้าไปพิสูจน์และตำรวจพิสูจน์อย่างจริงๆเนี่ยแล้วไปพบว่าเรือกระตุกถ้าอย่างเรือกระตุกเนี่ยมันจะต้องมีคนรับผิดชอบไม่ใช่โยนหาแตงโมแล้วใช่ไหมทนายตั้ม
ใช่ครับคือตอนนี้นะครับตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาไปสองคนแล้วนะครับคือตัวเจ้าของเรือนะครับแล้วก็ก็คือคุณปอผมบอกชื่อเลยนะครับแล้วก็คนที่ขับระหว่างระหว่างเกิดเหตุ
อืม อ่าถูกฮะ อืม อ่า
นะครับ
โรเบิร์ต
ก็คือคุณเบิร์ตนะครับที่คุณปอเดินโดนไปด้วยเนี่ยเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเบิร์ตเนี่ยขับรถขับเรือไม่เป็นนะครับแต่ว่า
อ่า อ๋อ
ก็ให้ให้ขับต่อมาถึงโดนร่วมกันสองคนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมเกรงว่าจะมีคนที่สามมา
อืม เพื่ออะไรทนายตั้มขยายหน่อยทุกคนอยากรู้คนที่สามเข้ามาจะเกี่ยวกับอะไรเพราะคนขับเรืออ่ะมันถูกวางไว้สองคนคนที่สามมันจะเกี่ยวอะไรทนายตั้ม
ครับ คนที่สามเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการขับเรือแล้วแต่จะเป็นการเกี่ยวกับการที่เกี่ยวข้องกับ ตัวน้องแตงโมในระหว่างที่เขาเสียชีวิตในระหว่างที่เขาตกเรือนะครับ
ขยายนิดนึงได้ไหมฮะเขาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับช่วงการตกเรือหมายความว่าเขามีส่วนทำให้น้องตกเรือหรือว่ายังไง
ใช่ครับมีส่วน
อ๋อ
มีส่วนทำให้น้องตกเรือมันตำรวจอาจจะได้หลักฐานนะครับในในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของเขาเองหรือการให้การ
อืม ครับ
นะครับอาจจะทำให้เขาเป็นผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนได้
ทนายตั้มไม่เชื่อใช่ไหมว่าน้องจะไปฉี่ข้างหลังเรือจริงๆตอนนี้
คือพอวันนี้ผมไปเห็นเรือนะครับ
อืม
แล้วก็ผมผมไม่ไม่เชื่อว่าเป็นฟันธงไว้ก่อนว่าไม่ใช่ใบพัด นะครับ
อืมอืม
พอไม่ใช่ใบพัดเนี่ยมันเป็นฟินพอเป็นฟินเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่การตกจากข้างหลังเรือแล้วจะดูดลงไป
อืมอืม เอาอย่างนี้
ครับ
คือคือณวันนี้ทนายตั้มทั้งเรื่องตอนที่น้องโมเนี่ยนะหนังนั่งเรือที่เราเห็นกันแล้วก็ดันมีเสียงลอดที่ชาวโซเชียลมีเดียเข้าไปขยายเสียงกันที่บอกเหมือนประมาณว่าเอาเพื่อนมานี่ ทนายตั้มว่าสำคัญไหมอะตรงนี้นักกฎหมาย
อันนี้อันนี้เป็นให้ทุกคนเนี่ยฉุกคิดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้เป็นพยานเนี่ยประกอบในสำนวนได้เหมือนกัน
อ่า อืม
นะครับอันนี้ผมว่า คนที่ไปฟังมาตอนแรกนะครับโอ้โหคนนี้นี่
อืม
ต้องต้องต้องยกนิ้วชมเลยนะครับเพราะว่าช่างสังเกตนะครับแล้วก็มันเอามาใช้ประโยชน์ได้
ใช้ประโยชน์เพื่อเพื่อเพื่อจะสื่อว่าไงฮะเหมือนเหมือนกับอันนี้ผมมองเองไม่เหมือนกับคนบนเรือพยายามจะบังคับอะไรน้องหรือเปล่าอะถ้ามองมุมนี้กับเสียงประโยคเมื่อกี้เนี่ย
ก็เหมือนเหมือนกับว่าที่ที่ตามที่ผมฟังนะครับว่าให้เรียกมาที่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
นะครับไอ้ตรงนี้มันก็เป็นการสื่อได้ว่าอาจจะมีการ ทำอะไรที่ให้น้องแบบว่าคือไม่ได้ให้เกียรติพอสมควรดีกว่าเอาใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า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 
อ่าไม่ให้เกียรติน้องนะครับแต่ว่าพอตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นขึ้นมาทางตำรวจเขาก็เรียกไปสอบแล้วแหละนะครับเดี๋ยวคงจะทุกคนก็จะตอบแล้วว่าเป็นเสียงของใครแล้วไปพูดอย่างนั้นเนี่ยในบริบทอะไร
อืม อืมอืมมันสำคัญใช่ไหมว่าเพื่อคืออย่างนี้ถ้าผมฟังเนี้ยอ่ะผมเป็นชาวบ้านผมก็กำลังกังวลว่าหรือกลัวว่าน้องแตงโมจะโดนใครบีบบังคับให้ทำอะไรบนเรือหรือไม่แล้วน้องอาจจะไม่เต็มใจพอน้องอาจไม่เต็มใจเอาขับเรือก็ไม่เป็นกันอีกน้องก็เลยเหมือนกับเรือกระตุกที่ผมคิดเองนะแล้วน้องตกอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมถ้ามันยังไม่พิสูจน์กันออกมา
เป็นไปได้ครับเรือกระตุกแล้วตกก็ได้หรือว่าผมจะเสนออีกทางหนึ่งนะครับอย่างเอ่อที่จะมีผู้ต้องหาที่สามเพิ่มมาสมมุติถ้ามีนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับเอ่ออาจจะมีการปฏิกิริยาบางอย่างทำให้น้องตกลงไป
อืม ครับ อะไรนะฮะทนายตั้มขออีกรอบเสียงเมื่อกี้
มีปฏิกิริยาบางอย่างทำออกไปทำให้เป็นเหตุให้น้องตกลงไปในน้ำก็ได้
อืม
อ่าครับ
อ่าพอจะเข้าใจ คือเหมือนกับแตงโมอาจจะไม่ไม่รู้สึกสบายใจตอนอยู่ในเรือแล้วใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่ประเด็นนี้ครับที่ผมสื่อสารผมสื่อสารเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยนะครับอาจจะเป็นว่า
อ่า
เอ่อแตงโมเนี่ยไปจับขาจริงนะครับแล้วก็เอ่อคนที่เป็นเจ้าของขาอาจจะแบบว่าไม่พอใจหรืออะไรนะครับจึงสะบัดหรือทำอะไรนะครับจึงเป็นเหตุให้โดนข้อหาประมาทได้อันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้ฟันธงนะครับ
อ๋อ ครับดังนั้นมันก็จะต้องมีอีกหนึ่งคนไม่ใช่แค่สองละถูกไหม
ใช่แล้วครับ
อ่าได้ฮะทนายตั้มจะจะเข้าไปช่วยไหมอันนี้ถามนิดนึงเพราะผมเห็นพี่ชายของคุณแตงโมเขาก็อยากได้ทนายเก่งๆเข้ามาช่วยเหมือนกัน
คือผมต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ที่วันนี้ที่ผมออกมาเนี่ยครับอย่างแรกก็คือว่าเมื่อคืนผมนอนไม่หลับอย่างที่คุณพุทธบอกไปก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าไปผมไปเจอรูปที่ลูกสาวผมวาดนะครับแล้วก็
อืม อืม
ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับที่รู้จักน้องน้องแตงโมเนี่ยก็รู้จักกับครอบครัวผมไปทานข้าวกันมาบ้านผมอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เลยทำให้ผมเนี่ยอยากไปช่วยไขคดีนี้นะครับ
อืม
คือที่ทำมาวันนี้บอกตรงว่าทำเพื่อน้องแตงโม
อืม
นะครับไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นใครทั้งนั้น
แต่ทนาย ครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพที่ลูกทนายตั้มวาดขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้อยู่ลูกวาดขึ้นมาเองเลยนะฮะที่ทนายตั้มไปเจอ
เอ่อผมเนี่ยไปเห็นรูปเนี้ย
อ่า
เมื่อคืน
ครับ
นะครับแล้วพอดีผมกลับบ้านดึกแล้วผมไปเห็นอยู่ก่อนที่ผมจะเข้าห้องนอนนะครับผมก็เลยเอามาดูผมก็
อืม
มันมันคืออะไรกันแน่แล้วลูกหลับไปแล้วเราก็ไปถามไม่ได้
อ
นะครับจนื
ม
เมื่อคืนผมก็เลยไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับเพราะว่ามัวแต่คิดถึงเรื่องน้องแตงโมเนี่ยแหละว่าอาจจะเป็นทรายอะไรสักอย่างหนึ่งนะมาบอกว่าให้เราไปทำอะไรหรือเปล่านะครับแต่พอตอนเช้าเนี่ย
อืม ครับ
ผมตื่นขึ้นเอ่อลูกผมตื่นมาผมก็เลยถามนะครับลูกเขาก็บอกว่าเขาวาดไว้หลายวันแล้วแล้วก็เป็นการวาดหน้าเขาเองนะครับผมก็บอกอ้าวแล้วไปถึงตาถึงเป็นแดงๆงั้นเขาบอกว่าเพื่อนก็แกล้งเขาอะไรแบบนี้นะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องแตงโม
อืม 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 อ่าแต่อย่างน้อยๆก็เอาล่ะก็ดีเลยเพราะถือว่าก็มาช่วยกันถูกไหมฮะจากความที่นอนไม่หลับผมถามนิดนึงสุดท้ายสุดท้ายเชื่อไหมว่าเรื่องนี้ที่คนบางคนเขาคิดไปไกลนะฮะว่านี่มันคือการฆาตกรรมอำพรางทนายตั้มมองถึงขนาดนั้นไหม
ใช่ครับ ผมณเวลานี้นะคุณพุทธผมไม่อยากคิดไปไกลมากกว่านี้ผมก็ภาวนาให้มันเบาที่สุดคืออุบัติเหตุนะครับเพราะผมก็ไม่อยากจะให้ใครที่จะมาคิดร้ายหรือว่าถึงขนาดทำลายน้องแตงโมขนาดนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยขอดูก่อนว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นด้วยกับไอ้ทฤษฎีฟินของผมหรือเปล่านะครับว่าเกิดจากฟินถ้าจากฟินเนี่ยก็ต้องมาดูแล้วว่า
อืม ครับ อ่ะ อืม
จุดตกคือจุดไหนกันแน่
อ่า
นะครับ
ทนายตั้มสุดท้ายเราเห็นภาพคุณแม่นะฮะกับคุณปอแล้วก็คุณโรเบิร์ตที่ไปขอขมาแม่เนี่ยบอกให้อภัยแต่ไม่ได้หมายความว่าคดีจะจบใช่ไหมทนายตั้ม
มันจะทำให้คดีซอฟต์ลงอะพูดตามตรงอะนะครับการที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นแม่นะครับแล้วก็เหมือนก็ไม่อยากจะเอาเรื่องแล้วอะทุกอย่างมันซอฟต์ลงหมดนะครับซอฟต์ลงมันก็ทำให้คดีสามารถไปได้หลายทางนะครับตามที่ทนายเดชาเคยพูดไว้เลย
อ่า ครับ อืม อืม
นะครับอันนี้มันก็คือเป็นสูตรสำเร็จแหละนะครับ
ครับครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนบนเรือตอนนี้ถ้าเรามองสองแล้วอาจจะมีหนึ่ง คนอื่นๆเนี่ยอย่างกติกก็ดีเนี่ยนะฮะจ๊อบก็ดีอันนี้แสดงว่าต่อให้เขาอยู่บนเรือลำเดียวกันเขาก็ไม่มีความผิดถ้าเขานั่งอยู่แล้วเขาเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นเหรอฮะ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องประมาทนะครับ
อ่า
เอาเรื่องประมาทก่อนนะเรื่องประมาทเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับคนที่ประมาทเท่านั้น
ก็คือที่ขับ
นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องนี้มันพัฒนาไปถึงเรื่องอื่นที่มากกว่าประมาท
ครับ
นะครับคนบนเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดในแนวทางเดียวกันอย่างนี้อาจจะต้อง ต้องมีการสอบสวนและอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าผมยังก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าเรื่องจะไปเกินจากประมาทนะครับ
ครับ ได้ครับขอบพระคุณครับทนายตั้มครับขอบคุณมากครับขอบคุณฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะข้อมูลจากทนายตั้มก็น่าคิดเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่องอัมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยครับ